เอ้ยเก่งมาก แล้วก็ไม่มี Mumu จ้าอันนี้ไม่มีนะจ๊ะ
ลิลลี่พูด Mumu ได้เหรอน่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ย แต่เอมี่ก็มี Mumu นะลิลลี่อยากได้ยินจากลิลลี่จัง Mumu จุ๊บๆนะคะ
ปกติลิลลี่ไม่มูนะ
จริงเหรอ อะจริงเหรอคะอะจริงเหรอลิลลี่จังอะจริงเหรอ ลิลลี่อยากได้ Mumu จากลิลลี่จังเลยขอ Mumu ได้ไหม เอา Mumu เอามูใกล้ๆเอาหน้าใกล้ๆจอยด้วยอยากเห็นมูใกล้ๆ
ปกติ ขอ sample ก่อนได้ไหม
ไอ้ลิลลี่แบบลิลลี่ก็มาซูมเนี่ยซูมทั้งหน้าใช่ไหมลิลลี่ก็แบบว่า พูดติ้งค่ะ Mumu นะ Mumu Mumu จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะจุ๊บมั่ว อย่างนี้คนนี้เอาค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยลิลลี่เพราะว่าลิลลี่กลับมาลิลลี่กลับมาลิลลี่กลับมา Mumu เลย Mumu Mumu ใส่ Mumu Mumu อย่างนี้เลย
อะไรนะ พวกเตงค่ะ บู นะคะ ว่า
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องมี feeling มากกว่านี้
เยอะ
แบบลิลลี่ก็น่ารักอยู่แล้วแต่แบบว่าต้องมา energy ใช่
เอเนจี
งั้นเดี๋ยวว่าอ่ะเรียกพวกตัวอาจจะเหงาแล้วเรียกคุณลูกกวาดค่ะ มา Mumu กันนะ
มัน
Mumu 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 นะคะ
อย่ามองกันแบบนั้นสิฉันรู้แล้วว่าพวกนายอาจจะไปดูอยู่หลับตากันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ คนลูกกวาดค่ะ นะคะ จ้า ไม่ต้องรู้มันนะ
เก่งมาก
หดมาอยู่กัน
ลิลลี่ เอ้ยลิลลี่จังเก่งมาก เก่งมากนะคนเก่ง
ใครตัดคลิป เห็นสายตาฉันไหม ใครตัดคลิป
ลิลลี่นะ